การทำบุญ ทำทาน <coughs> บุญเนี่ยเป็นคำกว้างๆ การให้ทานก็เป็นบุญ การรักษาศีลก็เป็นบุญ การทำสมาธิก็เป็นบุญ การเจริญปัญญาก็เป็นบุญ นะ อะไรมีอานิสงส์มาก นะ สมาธิปัญญามีอานิสงส์มากที่สุด พุทธเจ้าบอกเธอให้ทานกับคนเป็นร้อยเป็นพัน ก็สู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระโสดาบันร้อยสู้ให้กับพระสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระสกทาคามีร้อยก็สู้ให้กับพระอนาคามีองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระอนาคามีร้อยก็สู้ให้กับพระอรหันต์องค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระอรหันต์ร้อยก็สู้สร้างกุฏิวิหารครั้งเดียวไม่ได้ สร้างกุฏิวิหารร้อยสู้รักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้ รักษาศีลร้อยสู้นั่งสมาธิครั้งเดียวไม่ได้ เมื่อกี้โยมนั่งไป2 นาทีนี่สุดยอดแล้วนะ <laughs> เยอะแล้วนะ พุทธเจ้าขอแค่น้อยที่สุดแค่ไหนโยมนึกออกไหม โยมนั่งสมาธิน้อยที่สุดกี่นาที พุทธเจ้าขอแค่ลัดนิ้วมือเดียว แค่นี้เอง นะน้อยมาก เพราะคนจะบรรลุธรรมแค่ชั่วขณะจิตเดียวโยมไม่ต้องการเวลามากเข้าใจธรรมะได้แล้ว <coughs> พุทธเจ้าจึงบอกถ้าภิกษุ เธอเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งทำมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่ลัดนิ้วมือเดียว แป๊บเดียว นะ เพราะนั้นก่อนนอน <coughs> หลังทานข้าว นะก่อนมาทำงาน รู้ลมหายใจสักพักหนึ่งเข้าออกเข้าออก อาตมาแนะนำไปหลายบริษัทนะ นั้นอย่างในบริษัทส่งออกหลายๆแห่งเขาจะประชุม ผู้บริหารของเขาก่อนประชุมปั๊บนั่งสมาธิ3 นาที ทำจิตให้สงบแค่นั้นนะรู้ลมหายใจเข้าออกสักพักหนึ่ง นะ บริษัทที่ส่งออกไปที่ประเทศอังกฤษให้ Mark and Spencer เขาก็ทำทุกวัน กดกิ่งกลิ้งพนักงานเขา 300-400 คน ทำสมาธิหมดนะ3 นาที นะ รู้ลมเข้าลมออก บอกดีมากเลย สยามคูโบต้า ก็ทำถ้าโยมเข้าไปสยามคูโบต้าเดี๋ยวนี้นี่มีพุทธวจนะปิดตามต้นไม้ตรงนั้นตรงนี้นะเต็มไปหมดเลย ผู้บริหารเขาสร้าง <coughs> ห้องนั่งสมาธิให้ที่หนึ่ง เอาไป2 ล้านสร้าง พนักงานมานั่งสมาธิทุกวัน ลาก็ไปบรรยายธรรมให้ที่นั่นทุกเดือน นะ ก็บอกยอดขายเขาเนี่ยขึ้นจาก 20,000 ล้านขึ้นมา 25,000 30,000 ล้าน 35,000 ขึ้นตลอดเลย ยอดจากการฝึกพนักงานให้มีธรรมะเนี่ย พนักงานทำงานมีความสุขขึ้นนะโยมสบายใจขึ้น นะ การทำงานมันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันทำงานด้วยใจกันใช่ไหม แล้วก็ไม่ซีเรียสมากทำงานสบายๆ ผู้บริหารก็เห็นว่าหนึ่งการลักเล็กขโมยน้อยมัน เบาบางลงมากเลย นะ พนักงานคุยกันง่ายขึ้น มันคุยภาษาเดียวกันมากขึ้นทุกคนมีธรรมะมันคุยกันง่าย เพราะฉะนั้น การปกครองในบริษัทมันราบรื่นไปหมดนะเขาก็แนะนำไปบริษัทนี้บริษัทนี้บริษัทนี้อย่างเนี้ยให้มีธรรมะบอกมีประโยชน์มาก นั้นเราจะเห็นว่าธรรมะเนี่ยไม่ขัดขวางการเจริญเติบโตของธุรกิจเลย กลับทำให้ธุรกิจเนี่ยเจริญปึ๊บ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  นะ การพัฒนาบุคลากรเนี่ยพัฒนาจิตสำคัญที่สุดให้จิตเขาสงบ นะให้เขาได้นั่งสมาธิ นะนี่อาตมาก็ไปที่ดรีมเวิลด์มาเมื่อวันก่อน ก็เขาก็จัด งานปฏิบัติธรรมตอบแทนนายตอบแทนบุญคุณนาย พนักงานก็มาปฏิบัติธรรมกันแล้วก็พาเขานั่งสมาธินะ15 นาที ปั๊บแล้วก็ตอบคำถามสักพักหนึ่งแล้วนั่งสมาธิอีกพักหนึ่งอย่างนี้ นะเนี่ยเขาก็มีไอเดียอะไรที่ดีๆนะที่ลูกน้องจะช่วยกันทำนะ องค์กรเขาก็เจริญเจริญเจริญอย่างนี้ นะแปลว่าธรรมะมีแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะ งั้นเรามาลัดนิ้วมืออีกสักนิดหนึ่งไหม <laughs> อีกสัก2 นาที 2-3 นาทีนั่งสมาธินะ จิตสงบก่อนเลิกนะ <coughs> ก็ทำความรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเรานะ <coughs> วางจิตสบายๆนะ ไม่ต้องเคร่งเครียดเครียดคัดไม่ต้องตั้งใจมากตั้งใจพอดี นะ <coughs> ถ้าจิตคิดปรุงแต่งไปเรื่องใดก็ให้พยายามละความเพลิน แล้วกลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม ถ้าจิตคิดเรื่องอะไรอย่าปล่อยให้คิดนาน นะ รีบละนันทิคือความเพลินให้เร็วให้ไว ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของรำงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้รำงับไปโดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้น แห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ลำงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ก็เป็นของรำงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้ลำงับไป โดยควรแก่ฐานะ ได้ฉันนั้น ก่อนออกจากสมาธิก็ให้ตั้งจิตแผ่เมตตา ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จากนั้นก็ค่อยๆออกจากสมาธิมา ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วก็ฟังธรรมะที่เรียกว่าเป็นพุทธวจนะ ก็ขอให้เหตุปัจจัยตรงนี้เป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมะของพระศาสดา ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน เข้าถึงความไม่ตายอันเป็นอมตะธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ